สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Dow Pack Guru วันนี้นะคะแนนก็จะมีผู้รู้จะมาพูดให้ฟังในเรื่องของ Mega Trend สองพันยี่สิบห้า รู้ก่อนปรับตัวทัน สร้างจุดแข็งให้กับธุรกิจของคุณ จะเป็นใครเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยดีกว่าค่ะ
วันนี้ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย Mega Trend มีความสำคัญมากนะครับในการดำเนินธุรกิจ วันนี้ผมอยากจะ recap ประเด็นหลักๆ ให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังว่าสิ่งที่มีความสำคัญกับความท้าทายธุรกิจณปัจจุบันนี้มีอะไรบ้าง ประเด็นแรกก็คือเรื่องของ เอ ไอ นะครับ เรื่องของ Digital Transformation เป็นเรื่องของจุดเปลี่ยนและความเสี่ยงหรือโอกาสใหม่ๆ ในการดำเนินธุรกิจของทุกๆคน ซึ่งสำหรับ เอ ไอ ในแง่ของการผลิต ผมยกตัวอย่างในอุตสาหกรรมของปิโตรเคมี การผลิต การควบคุมคุณภาพ และการส่งของถึงลูกค้า นี่คือการใช้ระบบของ เอ ไอ ในการบริหาร เพื่อให้ลดข้อผิดพลาดของการทำงานมากที่สุด และสิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่ได้รับ feedback จากลูกค้ากลับเข้ามาในส่วนของภาคการตลาด นี่คือผลประโยชน์และตัวอย่างที่เห็นได้ชัดสำหรับการใช้ เอ ไอ แน่นอนครับ ในอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์เราก็สามารถนำ เอ ไอ เข้ามาใช้ประโยชน์ได้ด้วยเช่นกันครับ เริ่มแต่การใช้ เอ ไอ มาช่วยในการออกแบบบรรจุภัณฑ์ และเลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ และการคำนวณ Carbon Emission สำหรับ Megatrend ที่ สอง คือความผันผวนของเศรษฐกิจโลกณวันนี้นะครับสำหรับผมแล้วทุกคนก็ทราบอยู่แล้วครับว่า geopolitics issue มีความเข้มข้นสูงขึ้น และส่งผลให้มีข้อกีดกันทางการค้าที่รุนแรงมากขึ้นด้วยขณะเดียวกัน ฉะนั้นสำหรับผมผมมองว่าเราสามารถที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสสำหรับประเทศไทย ในเรื่องของการลงทุน การจ้างงาน อัตราการบริโภค และการส่งออกในอัตราที่สูงขึ้นครับผม อย่างไรก็ตามภาคการผลิตก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาครับผมสำหรับ Mega Trend ที่ สาม สิ่งที่ผมจะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือ sustainability ความยั่งยืน ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เพิ่มสูงขึ้น จึงทำให้บริษัททั่วโลกให้ความสนใจเรื่องนี้ จากการศึกษาพบว่าคนรุ่นใหม่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยินดีที่จะจ่ายเพิ่มขึ้นสำหรับสินค้าและบริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้นภาคการผลิตจะต้องมีการพัฒนากลยุทธ์ความยั่งยืนให้เป็นส่วนหนึ่งของ business plan ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ การใช้พลังงานทดแทน และการลดของเสีย รวมไปถึงการดีไซน์ การออกแบบเพื่อนำกลับเข้ามาสู่กระบวนการรีไซเคิล และผมขอเน้นย้ำนะครับว่าความยั่งยืนไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความรับผิดชอบต่อสังคมเท่านั้น แต่ยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันทางธุรกิจ และการสร้างความยั่งยืนให้กับโลกใบนี้ต่อไป